สนับสนุนโดยโลโบผงหมักไก่ Spicy Big Wing
ถ้าหากคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่ชอบรับประทานเอแคลร์นุ่มๆและมีไส้ครีมแล้วก็เช่นเดียวกันเลยครับคุณผู้ชมแป้งตัวเดียวกันแต่เรานำมาทอดจนกระทั่งพองฟูแล้วก็กรอบข้างนอกแล้วเราก็ใส่ไส้แต่วันนี้ไส้ข้างในหอมกลุ่นกลิ่น cinnamon มากเลยเพราะเป็นแอปเปิลกวนตำรับของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เองนะครับ เมื่อพูดถึงไส้แอปเปิลกวนเนี่ยวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ใช้น้ำตาลทรายแดงตราข้าวทองนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนยสดลงไปนิดนึง ก็จัดการเปิดเตานะคุณผู้ชมใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะ เอาล่ะคุณผู้ชมครับจะเห็นว่าน้ำตาลของเราเริ่มเป็นสีน้ำตาลและมีกลิ่นหอมแบบคาราเมลเรารีบใส่เนื้อแอปเปิลลงไปเลยคุณผู้ชม พอใส่แอปเปิลเสร็จน้ำมันจะออกมาคุณผู้ชมตอนนี้ยังมีน้ำอยู่ใช่ไหมเรารีบใส่ลูกเกดลงไปก็ทำให้ลูกเกดที่แห้งๆอยู่มีความฉ่ำชวนรับประทานทำแอปเปิลกวนแบบนี้ก็ต้องใส่ cinnamon หอมเลยอ่ะเนี่ยผัดไปเรื่อยๆสักครู่หนึ่งนะคุณผู้ชมแต่ถ้าใครคิดว่าชอบให้แอปเปิลของตัวเองแบบกรุบกรับนิดๆนะคุณผู้ชมต้องใส่นี่เลยครับคุณผู้ชมแป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบเนี่ยช้อนหนึ่งแบบนี้พอใส่ลงไปปุ๊บเราก็จะรีบจัดการคนผสมทันทีให้เข้ากันอีกหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมจะต้องใส่ Apple Fruit Base Preparation ตรา Nature Taste ครับใส่ลงไปสุดท้ายเลย หอมมากคุณผู้ชมครับ พอใส่ไปเสร็จแล้วคุณผู้ชมเราก็ปิดเตาเลยพอใส่ Apple Fruit Base ลงไปเสร็จเรียบร้อยเราจะไม่ผัดนาน อุ๊ยตายคุณพระ พักไว้จนกระทั่งเย็นสนิทนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาทำตัวทองพลูกันครับ คุณผู้ชมครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เตรียมหม้อด้ามไวทะลัก3ชั้น18เซนติเมตรตราหัวมาลายไว้เพราะว่ากระจายความร้อนดีแล้วเดี๋ยวเวลาคนมันจะไม่ติดหม้อไงคุณผู้ชมเราก็ใส่น้ำลงไปก่อน ต้มน้ำจนกระทั่งเดือด ใช้เวลาสักครู่เดียวคุณผู้ชมครับน้ำเริ่มจะเดือดแล้วเราก็จะใส่เนยสดลงไป แล้วก็ต้มน้ำกับเนยจนกระทั่งเนยละลาย สิ่งที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เตรียมอยู่นี่ก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบใส่แป้งลงไปเลยคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็ต้องรีบคนคุณผู้ชมจะเห็นว่าแป้งจับตัวเป็นลูกแบบนี้คุณผู้ชม เนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้แล้วแหละ เอาละเราจะปิดไฟ พักส่วนผสมนี้ไว้พออุ่นนิดๆแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ไข่ไก่ทีละฟองครับเอาล่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าส่วนผสมของเราเริ่มคลายความร้อนแล้วใส่ไข่ไก่คุณผู้ชมครั้งละ1ฟองลงไปเสร็จแล้วก็รีบคนผสมให้ส่วนผสมเข้ากันเห็นไหมคุณผู้ชม กลืนหายไปละ ฟองที่2ปุ๊บคนต่อไปอีกเหมือนเดิม2ฟองละผ่านไปก็เมื่อยมือเหมือนกันนะ นี่ขนาดยังวัยรุ่นอยู่นะเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสูงวัยหน่อยแย่เลยอ่ะไม่ดีกว่า17 18นะที่ยังมีแรงอยู่ฟองสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมเมื่อคนผสมทั้งหมดเข้ากันทำอะไรต่อเราก็จะนำแป้งตรงนี้ไปจัดการทอดเป็นลูกๆ ถ้าเป็นเรื่องทอดเนี่ยคุณผู้ชมครับเราก็ต้องเตรียมน้ำมันสำหรับทอด น้ำมันปาล์มตรามรกตรับรองจะติดใจครับพอน้ำมันเริ่มจะร้อนนะคุณผู้ชมนะก็จัดการนะคะคุณผู้ชมทำให้มันเป็นลูกกลมๆใช้ช้อน2คันของเราที่มีนี่แหละคุณผู้ชมก็จัดการตักนะคุณผู้ชมนะพอกลมๆหย่อนลูกแรกดูก่อนว่าน้ำมันเราร้อนได้ที่ไหม ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคุณผู้ชมนะใครหน้าตาดีหน่อยเราก็ให้เขาลูกใหญ่หน่อยหน้าตาไม่น่ารักเราก็ให้ลูกเล็กๆนะ โอ้ตายแล้วคุณผู้ชมดูดีจังเลยอ่ะ เห็นไหมคุณผู้ชมมันพองขึ้นจริงๆคุณผู้ชมดูลูกนี้สิเห็นไหมพองกลมเชียว เห็นไหมคุณผู้ชมสีสันงดงามทีเดียว ประเดี๋ยวเรารอพักให้เย็นสนิทแล้วเรามาบรรจุไส้กันนะครับ พอเราตัดเสร็จใช่ไหมเราก็จะเอาไส้เนี่ยป้ายเข้าไปข้างใน แล้วก็รีบประกบปิด สมมติว่าเนี่ยกำลังจะเสิร์ฟสำหรับหนึ่งที่แล้วก็สักนิดหนึ่งอบเชย พอกลิ่นติดนิดๆเลอะเลอะขอบจานอะไรอย่างเงี้ย โอ้ตายแล้วทองพลุที่หารับประทานที่ไหนไม่ได้นอกจากครัวของคุณผู้ชมเองครับ ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับช่วงหน้านะครับอาจารย์เมย์กับน้องนานาเตรียมขนมอร่อยซึ่งหอมนุ่มชุ่มฉ่ำไปด้วยนมถึง3ชนิดไปรอคุณผู้ชมนะครับ
อดเปรี้ยวกินหวานสัปดาห์นี้เมนูของเรามีชื่อว่า
Tres Leches Cake
คือเมนูเค้กที่เป็นนม3 ชนิดค่ะ
ใช่ ใช่
ช่วงอร่อยโดนใจสนับสนุนโดยผงวุ้นสำหรับทำขนมตรานางเงือก วันนี้ขอเสนอเมนูวุ้นค็อกเทล ใส่ผงวุ้นสำหรับทำขนมตรานางเงือกและน้ำลงในภาชนะแล้วนำขึ้นตั้งไฟคนเป็นระยะจนส่วนผสมเดือดทั่วปิดไฟค่ะเติมน้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่และโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่คนให้เข้ากันพักไว้จนอุ่นตักวุ้นมูสสตรอเบอรี่ลงในแก้วเสิร์ฟแล้วนำเข้าแช่เย็น ใส่ผงวุ้นสำหรับทำขนมตรานางเงือกและน้ำลงในภาชนะแล้วนำขึ้นตั้งไฟคนเป็นระยะจนส่วนผสมเดือดทั่วปิดไฟค่ะเติมน้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่และสีผสมอาหารสีแดงสตรอเบอรี่คนให้เข้ากันพักไว้จนอุ่นตักวุ้นสตรอเบอรี่ลงในแก้วเสิร์ฟแล้วนำเข้าแช่เย็น ใส่ผงวุ้นสำหรับทำขนมตรานางเงือกและนม UHT นำขึ้นตั้งไฟคนเป็นระยะจนส่วนผสมเดือดทั่วแล้วปิดไฟเติมน้ำเชื่อมกลิ่นมะม่วงและวิปปิ้งครีมตีขึ้นฟูคนให้เข้ากันพักไว้จนอุ่นตักวุ้นมูสมะม่วงลงในแก้วเสิร์ฟแล้วนำเข้าแช่เย็น ใส่ผงวุ้นสำหรับทำขนมตรานางเงือกกาแฟชนิดผงและนมข้นจืดลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟแล้วคนเป็นระยะจนส่วนผสมเดือดทั่วปิดไฟค่ะเติมน้ำเชื่อมกลิ่นคาราเมลคนให้เข้ากันพักไว้จนอุ่นตักวุ้นกาแฟคาราเมลลงในแก้วเสิร์ฟแล้วนำเข้าแช่เย็นตกแต่งวุ้นมูสสตรอเบอรี่ที่เตรียมไว้ด้วยมัชเมลโล่ตกแต่งวุ้นสตรอเบอรี่ด้วยวิปปิ้งครีมตีขึ้นฟูและสตรอเบอรี่ตกแต่งวุ้นมูสมะม่วงด้วยน้ำเชื่อมกลิ่นมะม่วงและมะม่วงสุกบดละเอียดตกแต่งวุ้นกาแฟคาราเมลด้วยวิปปิ้งครีมตีขึ้นฟูอัลมอนด์อบสุกสับหยาบเวเฟอร์แท่งสอดไส้ช็อกโกแลตแค่นี้ก็เสร็จพร้อมรับประทานค่ะกับเมนูวุ้นค็อกเทลเมนูโดนใจจากผงวุ้นสำหรับทำขนมตรานางเงือก ช่วงอร่อยหลากสไตล์สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราเนเจอร์เทสวันนี้เรามีเมนูหมี่กรอบสตรอเบอรี่มาให้ลองทำกันค่ะ เริ่มจากพรมน้ำส้มสายชูลงบนเส้นหมี่อบแห้งให้ทั่ว จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้ ทอดโดยใช้ไฟแรงจนเส้นหมี่สุกฟูแล้วตักขึ้นเตรียมไว้ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะตั้งไฟพอร้อน ใส่เครื่องที่โขลกลงผัดจนมีกลิ่นหอม ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ เกลือป่นเสริมไอโอดีนและน้ำ ผัดให้เข้ากันจนน้ำตาลปี๊บละลาย เติมสตรอเบอรี่ fruit base preparation ตราเนเจอร์เทสผัดให้เข้ากันแล้วปิดไฟ ใส่หมี่กรอบสตรอเบอรี่อบแห้งถั่วลิสงอบสุกและใบกุยช่ายหั่นเป็นท่อนลงคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตักหมี่กรอบสตรอเบอรี่ลงภาชนะเสิร์ฟโรยไข่เจียวกรอบกระเทียมเจียวและพริกชี้ฟ้าแดงแต่งหน้าด้วยช่อผักชีพร้อมรับประทานค่ะแค่มีผลไม้ fruit spread ตราเนเจอร์เทสไม่ว่าจะรังสรรค์เมนูอะไรก็อร่อยได้กลิ่นและรสชาติคุณภาพเยี่ยมทุกเมนูผลไม้ fruit spread ตราเนเจอร์เทสยังมีให้เลือกหลากหลายกลิ่นสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้